ครับ สวัสดีครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีกุมภ์นะครับ ประจำเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับ สวัสดีครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับ เดี๋ยวก่อนจะเข้าเนื้อหาอาจารย์ขอประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับ เรียนวิชาอักขระขอมไทย นะครับ ตอนนี้ก็จะมีหลักสูตรเปิดนะครับ เป็นหลักสูตรสองเดือนนะครับ เรียนเดือนละ หนึ่งพัน บาทนะครับ เรียนทุกวันเสาร์เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกานะครับ เริ่มเรียนวันเสาร์ที่สองพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็ผู้ไม่มีพื้นฐานนะครับ ก็สามารถเรียนได้นะครับ มีทั้งช่องทางออนไลน์นะครับ แล้วก็มีทั้งเรียนที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติวราชนดา แต่ไม่มีบันทึกย้อนหลังนะครับ นะ ท่านใดสนใจนะครับ ก็ติดต่อนะครับ แอดไลน์นี้ได้เลยนะครับ ก็จะมีอาจารย์ของผมเอง ซึ่งเป็นอาจารย์วิทูลบุญใจศรี เป็นอุปนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ แล้วก็จะมีนะครับพี่ปูนะครับ แล้วก็มีน้องกิ่งนะครับ ก็ร่วมกันสอนนะครับ ติดต่อได้เลยนะครับนะ ตามแอดไลน์นะครับ สวัสดีครับเจ็ดนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะฮะ ชาวราศีกุมจะมีดาวประจำตัวนะครับ ก็คือดาวพระราหูนะฮะ เราจะเรียกว่าตนุนะครับ ถ้าพระราหูไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนก็จะเป็นการบอกเรื่องราวว่าเราจะเจอเรื่องอะไร เพราะคำว่าตนุแปลว่าตัวเรา นะครับ อะไรที่เกี่ยวกับตัวเรานะครับ ก็คือเราจะเรียกว่าตนุนะครับนะอ่ะไปอยู่ในเรือนไหนก็ปรากฏว่าตัวเราเองเนี่ยไปอยู่ในราศีมีน ในราศีมีนเนี่ยเราจะเรียกว่าภพกระดุมพระนะครับ ที่แปลว่ารายได้การเงินการทอง นะครับ กระแสเงินสดอะไรที่เกี่ยวกับรายได้อะไรที่เกี่ยวเรื่องของการเงินเราจะนะครับอยู่เรือนภพนะครับกระดุมพระนั่นเอง นั่นหมายความว่าตัวเราเองวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนการเงินก็แสดงว่าเราจะไปข้องแวะ เกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองเกี่ยวเรื่องของรายได้นะครับ แต่ว่าจะออกเป็นลักษณะประมาณไหนก็ต้องอยู่ที่ว่าในพื้นดวงเดิมของแต่ละคนมีดาวอะไรตั้งรับ ถ้าเกิดว่าท่านใดเคยผูกดวงด้วยวันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิด ท่านก็จะรู้ว่าท่านมีดาวอะไรตั้งรับ ถ้าไปสัมพันธ์ดีก็เฮงเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน ถ้าไปสัมพันธ์ไม่ดีคุณก็จะมีปัญหาเรื่องของการเงินนั่นเองนะครับนะ เอาละก็นะครับถ้าท่านใดนะครับไม่ได้สัมพันธ์การกินีนะครับ ก็ต้องบอกว่าเงินทองของคุณเนี่ยนะครับก็ค่อนข้างที่จะนะครับประสบผลสำเร็จได้อย่างดีเยี่ยมนะครับ การที่ตัวเราเองวิ่งเข้าไปอยู่ในเรื่องของการเงินพยายามพัฒนาทักษะต่างๆ เกี่ยวเรื่องของการหาเงินหาทองในลักษณะต่างๆ จะทำให้คุณเองประสบผลสำเร็จเรื่องของการเงินนั่นเองนะครับ แล้วตอนนี้ไม่มีอะไรมาเล็ง นะครับไม่มีอะไรส่งกระแสถึง นะก็เลยส่งผลให้ตัวเราหาเงินหาทองได้เป็นกอบเป็นกำนั่นเองนะครับก็ยินดีด้วยนะครับแล้วก็ดาวพระราหูตอนนี้ก็สถิตนะครับราชาฤกษ์นะครับไปไหนมาไหนก็จะค่อนข้างสะดวกสบายนิดหนึ่งนะครับเพราะฤกษ์ราชาเนี่ยนะครับเป็นฤกษ์สะดวกสบายฤกษ์นิยมชมชอบนั่นเองนะครับเอาละต่อไป เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะ เรามาดูดาวพระอาทิตย์กันนิดหนึ่ง ดาวพระอาทิตย์ท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับในราศีสิงห์นะฮะเราจะเรียกว่านะครับภพปัตตนินะครับ ปัตตนิแปลว่าคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาคู่ครองนะครับนะรวมทั้งแฟนเราด้วยนะครับก็ถามว่าดีไหมก็ต้องบอกว่าดีมากนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบห้าคุณจะได้รับการอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือนะครับจากคู่ครองหรือคู่สัญญาเพราะในราศีตุลเราจะเรียกว่าภพสุภะที่แปลว่าความเจริญก้าวหน้าก็แสดงว่าตัวของคุณเองนะครับสามารถที่จะประสบผลสำเร็จนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาในลักษณะต่างๆนะถ้าเป็นลักษณะของการค้าขายก็จะได้คู่สัญญาที่ดีถ้าเป็นลักษณะของความรักนะครับคุณก็มีเกณฑ์นะครับที่จะได้คู่ครองนะครับที่มีหน้าที่การงานดีนะครับมี สิ่งที่สามารถพึ่งพาอาศัยกันได้นะครับบางคนก็เป็นลักษณะของการรมหวนเคยทะเลาะเบาะแว้งก็กลับมาคืนดีมารักใคร่กันนะครับนะแล้วก็มีเกณฑ์ที่ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับจะคอยสนับสนุนผลักดันนะครับเป็นพ่อสื่อแม่สื่อนะอ่านะครับให้รักกันชอบกันก็มีเหมือนกันนะครับอันนี้ก็แล้วแต่นะครับว่าวิถีชีวิตเราไปข้องแวะเกี่ยวกับเรื่องอะไรแต่ที่แน่ๆปัตตนิสุภะนะครับส่งผลดีเกี่ยวเรื่องของคู่ครองนะครับแล้วก็คู่สัญญานั่นเองนะครับก็ยินดีด้วยนะ ตอนที่ดาวพระอาทิตย์นะครับสถิตอยู่ในราศีตุลนะครับหนึ่งถึงหกเนี่ยเราเสวยเทวีฤกษ์นะครับซึ่ง นะครับเป็นฤกษ์เกี่ยวกับในเรื่องของความสะดวกสบายนั่นเองนะครับแล้วก็คำว่าเทวีเนี่ยจะเป็นค่อนข้างจะออกแนวรักใคร่เอ็นดูด้วยนะครับนั่นก็หมายความว่านะครับบางครั้งนะครับมีคนมาช่วยเหลือเราหรืออุปถัมภ์เราเพราะอาจจะชอบ นะชอบในความเป็นตัวของตัวเราอะไรประมาณนี้ก็ออกแนวมีเสน่ห์นิดนึงนะอ่าแล้วก็ช่วงของวันที่เจ็ด นะครับจนถึงวันที่สิบห้านะครับเราจะเข้าเพชรฆาตฤกษ์นะครับก็เป็นฤกษ์เกี่ยวกับเรื่องของการตัดสินใจนะครับตัดสินใจดีก็เฮงตัดสินใจไม่ดีก็จะมีปัญหาได้นะครับแล้วก็จุดที่ต้องระมัดระวังนะครับก็จะเป็นในช่วงของวันที่หนึ่ง จนถึงวันที่สองนะครับเราจะเข้านวังพิษนะครับช่วงนั้นจะทำอะไรยังไงนะครับก็ระมัดระวังไว้นิดนึงเกี่ยวเรื่องของความรักเกี่ยวเรื่องของการอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือนะครับและจุดที่ให้คุณนะครับจะเป็นในช่วงของวันที่สาม จนถึงวันที่หกนะครับเราจะเข้านวังปุกเอกนะครับทำอะไรยังไงช่วงนั้นเกี่ยวเรื่องของความรักอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือนะครับนะจะดีที่สุดในช่วงนั้นนะครับก็ยินดีด้วยนะครับหลังจากนั้นนะครับก็ย้ายเข้าไปในราศีพิจิกเราจะเรียกว่าปัตตนิไปอยู่ในเรือนของกัมมะนะครับก็จะเป็นในช่วงของวันที่สิบหก ไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะครับสิบแปดนาทีนะครับก็ต้องบอกว่าการที่ปัตตนิไปอยู่ในเรือนกัมมะก็คือเอาละมีการร่วมมือกัน เกี่ยวกับเรื่องของการงานหา partner เกี่ยวเรื่องของการงานก็เกี่ยวเรื่องของการหารายได้กำไรเกี่ยวเรื่องของงานเรื่องของผลงานอะไรก็ว่ากันไปนะครับถ้าเป็นในเรื่องของความรักนะครับก็มีเกณฑ์ที่จะมีคู่ครองนะครับกับคนที่อยู่ในสายงานเดียวกันระบบเดียวกันนะครับหรือมีเหตุให้ต้องพบปะกันอ่าบางทีไปเจอกันตรงป้าย รถ บี ที เอส อย่างเงี้ยอ่ารถไฟบางทีก็ไปเจอกันตรงตลาดบางทีก็ไปเจอคือสิ่งที่เราไปเจอประจำนะครับนะนั่นแหละเขาเรียกว่าอยู่ในวิถีชีวิตเราเนี่ยก็มีเกณฑ์ที่จะได้คู่จากตรงนั้นได้แฟนจากตรงนั้นนะครับจากระบบงานสายงานอะไรก็ว่ากันไปนะครับก็มีเกณฑ์ที่จะได้เหมือนกันนะครับดาวพระอาทิตย์นะครับที่สถิตนะครับอยู่ในราศีพิจิกนะก็ สิบหกถึงสิบเก้า นะครับเสวยเพชฌฆาตฤกษ์นะครับก็นะครับเป็นฤกษ์นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการตัดสินใจนะครับวันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ สามสิบ เราจะเสวยราชาฤกษ์นะครับซึ่งเป็นฤกษ์เกี่ยวกับในเรื่องของ ความสะดวกสบายนะครับก็จะมีเกณฑ์นะครับที่เราจะได้รับการผลักดันสนับสนุนนะครับจากเจ้าของบริษัทนะครับเพราะคำว่าราชาเนี่ยเป็นฤกษ์ยิ่งใหญ่นั่นเองนะครับทีนี้เนี่ยเราก็สามารถดีลงานหรือเจรจางานอะไรก็ได้แต่มันจะเจอคนที่เขาเป็นระดับผู้บริหารหรือเป็นระดับผู้สั่งการได้นั่นเองนะครับก็ยินดีด้วยนะครับนะอ่ะนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ เรามาดูดาวพระอังคารกันนิดนึงนะครับ ดาวพระอังคารเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับในราศีเมษนะครับเราจะเรียกว่าภพสหชะนะครับ สหชะแปลว่าสังคมนะครับคนสนิทคนใกล้ชิดพี่น้องท้องเดียวกันนะครับแล้วก็อีกภพเรือนหนึ่งในราศีพิจิกเราจะเรียกว่าภพกัมมะนะฮะที่แปลว่าการงานการกระทำนะครับวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตก็ต้องบอกว่าช่วงนี้นะครับจะมีปัญหาพอสมควร นะครับดาวเจ้าเรือนการงานเนี่ยไปอยู่ในราศีกรกฎเราจะเรียกว่านะครับกัมมะไปอริ นะครับงานการอะไรเนี่ยก็จะเป็นในลักษณะของการแก้ไขปัญหานะครับในลักษณะต่างๆเนาะก็เป็นจุดที่นะครับต้องระมัดระวังค่อนข้างที่จะมากพอสมควรนะครับก็อะไรที่เราไม่มั่นใจนะครับอะไรที่เราทำแล้วแหละมันมีเกณฑ์ที่จะเสียหายนะครับเราก็พยายามหลบหลบหลีกหลีกนะครับเลี่ยงเลี่ยงนะครับจะดีกว่านะครับเพราะว่าแน่นอนในเรื่องของปัญหาเนี่ยมันมีและพยายามอย่าไปก่อหนี้ก่อสินเพิ่มนะครับเพราะอะไรเพราะเวลากรรมะไปอริเนี่ยมันมักที่จะทำให้เราเนี่ยนะครับติดติดขัดขัดทำให้เรา มีอุปสรรคในวิถีชีวิตแต่จะเป็นเรื่องอะไรก็อยู่ที่ว่าในราศีกรกฎคุณมีดาวอะไรนะครับตั้งรับนะแล้วก็สัมพันธ์กาลกินีไหมอ่าถ้าไม่ได้สัมพันธ์กาลกินีก็เบาหน่อยแต่ถ้าสัมพันธ์กาลกินีอันนี้คือเรียกว่า ค่อนข้างที่จะมีปัญหาเยอะมากๆนะครับต้องมีสติมากๆเลยนะครับแล้วอีกภพเรือนหนึ่งเนี่ยมาจากเจ้าเรือนสหชะ นะสหชะอรินะครับก็แสดงว่ามีเกณฑ์นะครับที่จะถูกนะครับคนที่บ้านนะครับคนในครอบครัวนะครับเบียดเบียนในลักษณะ นะครับต่างๆเนาะเพราะคำว่าสหชะเนี่ยแปลว่าพี่น้องท้องเดียวกัน นะครับแล้วก็คนสนิทคนใกล้ชิดเพื่อนฝูงนะครับที่อาจจะสร้างความลำบากสร้างความอึดอัดสร้างอะไรให้ก็มีเกณฑ์เหมือนกันนะแล้วก็ระมังภัยนะครับที่เกิดจากสังคมต่างๆคำว่าสหชาลีเนี่ยภัยจากสังคมถ้าเกิดคนที่มีชื่อเสียงนะครับก็มีเกณฑ์นะครับที่จะทัวร์ลงมั่งนะครับจะพิมพ์จะเม้นจะทำอะไรยังไงต้อง นะครับระมัดระวังให้รอบด้านเลยนะครับก็ถือว่าตรงนี้ไม่ค่อยจะนะครับโอเคสักเท่าไหร่นะครับก็จุดที่ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับแล้วเวลาดาว อังคารนะครับตกอริเนี่ยหัวจะร้อนพอสมควรนะครับนะก็อยากจะให้ระมัดระวังไว้นะครับนิดนึงนะครับนะอ่ะนะครับดาวพระอังคารก็อยู่ในราศีกรกฎนะครับเสวยราชาฤกษ์นั่นเองนะครับนะก็นะครับอยากจะ ให้ระมัดระวังนิดนึงในเรื่องของความ ใจใหญ่หรือ หน้าหน้าใหญ่ในโตนิดนึงเพราะคำว่าราชาเนี่ยเป็นฤกษ์ที่เกี่ยวกับในเรื่องของ เขาเรียกว่า เป็นฤกษ์ ยิ่งใหญ่อะ <laughs> เนื้อเหมือนพระราชาประทานของให้อะไรประมาณนี้แต่ทีนี้มันแสดงผลในเรือนอริก็พยายามนะครับอย่าหน้าใหญ่ในโตก็จะไม่มีปัญหาอะไรนั่นเองนะครับนะอ่ะโอเคนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเรา มาดูกันต่อนะครับนะ เรามาดูดาวพระพุธกันนิดหนึ่งนะครับดาวพระพุธเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีเมถุนเนี่ยเราจะเรียกว่าภพปุตตะนะครับที่แปลว่าบุตรบริวารลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาไอเดียจินตนาการการริเริ่มนะครับ อีกภพเรือนหนึ่งนะฮะในราศีกันเราจะเรียกว่าภพมรณะ นะครับมรณะเนี่ยแปลว่าความเศร้าโศกเสียใจผิดหวังนะไม่ได้ดังใจ สุขภาพโรคภัยไข้เจ็บนะครับ ก็ไม่ได้ไปไหนเลย ดาวเจ้าเรือนปุตตะสถิตอยู่ในราศีพิจิกนะครับทั้งเดือนเลยนะเราจะเรียกว่าปุตตะไปอยู่ในเรือนของกัมมะนะครับก็จะเป็นช่วงที่มีการริเริ่ม นะครับอยากจะพัฒนา เกี่ยวกับเรื่องของการงานพัฒนาบุคลิกภาพพัฒนาวิถีชีวิตตัวเองนะครับมีการเรียนรู้อะไรใหม่ๆก็ว่ากันไปนะก็คือ เวลาดาวเจ้าเรือนปุตตะไปกัมมะเนี่ยบางคนก็นะครับ เสาะแสวงหานะครับโอกาสเกี่ยวเรื่องของการเพิ่มรายได้ นะครับเกี่ยวเรื่องของการงานนะครับมีการเปลี่ยนงานมีการย้ายงานมีการขยายสาขาแต่ไปในทางที่มันดีขึ้น นะครับก็ถือว่าโอเคเป็นการเรียนรู้อะไรไปนะก็ถือว่าให้คุณนะครับนะแต่ถ้าเกิดว่าท่านใดบังเอิญซะเหลือเกินนะครับคุณมีดาว พระพุธเป็นการกินีจรนะครับก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับเราเรียกว่ามรณะไปอยู่ในเรือนของกัมมะก็บางครั้ง มันก็อาจจะเบื่องานเปลี่ยนงานเซ็งงานเซ็งวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตอะไรประมาณนี้นะครับก็รวมทั้งเรื่องของสุขภาพด้วยอะไรประมาณนี้นะครับหรืออาจจะมีลักษณะของความกังวลเกี่ยวเรื่องของแฟนก็ได้เพราะไปสัมพันธ์กับดาวอาทิตย์ที่เป็นเตือนคู่ค้าคู่สัญญาด้วย นะครับแล้วก็อาจจะมีความไม่ชัดเจนนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของ คู่สัญญาต่างๆก็ได้เหมือนกันนะถ้าเป็นการกินีเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าไม่ค่อยจะนะครับโอเคสักเท่าไหร่นะครับก็จะต้องระมัดระวังเรื่องของข้อสัญญาเอกสารสัญญาอะไรเนี่ยเอาให้มันชัดเจนนะครับจะได้ไม่มีปัญหาอะไรถ้าเป็นการกินีเนี่ยต้องระมัดระวังเรื่องข้อสัญญามากๆเลยแต่ถ้าไม่ได้เป็นการกินีนะก็ถือว่าเป็นการพัฒนาตัวเองนะครับเพื่อให้เรามีพัฒนาการเกี่ยวเรื่องของการงานในลักษณะต่างๆที่ดีกว่าเดิมนั่นเองนะครับก็ยินดีด้วยนะ ดาวพระพุธนะครับที่อยู่ในราศีพิจิกหนึ่งถึงสามสิบเสวยราชาฤกษ์เป็นเรื่องที่ดีแต่ก็เริ่มจะมีการเดินถอยหลังนะครับในวันที่สิบหกนะครับเป็นต้นไป นะเวลาดาวเดินถอยหลังเนี่ยเขาจะส่งผลนะครับให้เราเองเนี่ยบางครั้งนะครับทำอะไรก็ไม่ค่อยจะชัดเจนนะครับทำอะไรก็มีการเลื้อรังนะครับหรือหาความแน่นอนไม่ได้นะครับก็เกิดความล่าช้าอะไรเงี้ยประมาณนี้นะก็ไม่ต้องหัวเสียก็ให้รู้ว่าเป็นอิทธิพลของดวงดาวนะครับจุดที่ให้คุณจะเป็นในช่วงของวันที่ห้าถึงวันที่เก้านะครับเราจะเข้านวังปุเอกนะครับเว้นวันที่สิบสี่วันเดียวนะครับที่ไม่ได้เข้าปุเอกนอกนั้นดีหมดนะก็จะทำอะไรช่วงนั้นถือว่าผ่านนะอ่ะ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะ เรามาดูดาวพระฤหัสบดีกันนิดนึงนะดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีธนูในราศีธนูเราจะเรียกว่าภพลาภะนะครับลาภะก็แปลว่าลาภผลผลประโยชน์รายได้สองรายได้สามความโชคดีนะครับไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาได้มาเองนะครับอีกภพเรือนหนึ่งนะครับในราศีมีนเนี่ย เราจะเรียกว่าภพกระดุมพระนะครับที่แปลว่าการเงินการทองกระแสเงินสดรายได้อะไรประมาณนี้นะก็ถือว่าโอเคการเงินไปไหนการเงินก็ยังคงอยู่นะครับในราศีพฤษภนะครับซึ่งเราเรียกว่าพันธุพันธุแปลว่าบ้านรถที่ดินหลักทรัพย์อสังหาริมทรัพย์สังหาริมทรัพย์นะครับก็ต้องบอกว่าการเงินนะครับ ได้ตำแหน่งดีเขาเรียกว่าได้ตำแหน่งปทุมเกณฑ์นะอันนี้ถือว่าให้คุณนะครับบางคนก็แปลสภาพนะครับหลักทรัพย์เป็นเงินเป็นทองให้ซื้อให้เช่าอะไรเงี้ยได้หมดนะครับนะกระดุมพระไปอยู่ในเรือนของพันธุก็โดดเด่นเกี่ยวเรื่องของการศึกษาก็ได้นะครับหรือมีการเรียนรู้พัฒนาการต่างๆและตอนนี้ดาวพฤหัสก็เพ่นด้วยนะครับซึ่งเล็งกันลักษณะประมาณนี้ก็ถือว่า เป็นจังหวะที่ให้คุณกับดวงชะตาเกี่ยวเรื่องของนะครับการเงินการทองนะครับก็ยินดีด้วยนะครับอีกภพเรือนหนึ่งนะครับมาจากเรือนลาภผลนะ ลาภะนะครับไปอยู่ในเรือนของพันธุนะครับบางคนเองก็นะครับได้หลักทรัพย์ที่พึงพอใจนะครับบางคนก็ซื้อถูกขายแพงบางคนเป็น ธุรกิจนะครับเกี่ยวเรื่องของการซื้อมาขายไปเกี่ยวเรื่องของหลักทรัพย์ บ้านรถที่ดินอะไรก็ว่ากันไปเนาะนะจะได้ผลดีในช่วงนี้นะครับนะก็ถือว่าโอเคเพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ยค่อนข้างที่จะ มีแสงนะครับได้ตำแหน่งปทุมเกณฑ์เนี่ยแปลว่าหอมหวนแปลว่าดีงามอยู่แล้วแล้วยังเดือนนี้ยังได้เพนนะครับอะไรที่เล็งกับดาวพระอาทิตย์เราจะเรียกว่าดาวเพน นะครับก็เลยส่งผลเนี่ยให้เหมือนกับว่าได้แสงเพิ่มทำให้สิ่งที่ เราปรารถนาเนี่ยสำเร็จได้โดยง่ายนะอันนี้ก็ถือว่าโอเคนะอันนี้ถือว่าดีเลยนะครับก็ยินดีด้วยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าท่านใดนะครับมีดาวพฤหัสเป็นกาลกินีนะก็อาจจะถูกเบียดเบียนนะครับในเรื่องของการเงินเรื่องของหลักทรัพย์ได้เช่นกันนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องระมัดระวังนะครับเรื่องของการเงินก็ดีส่วนหนึ่งนะครับแต่ดาวเนี่ยยังคงเข้าฤกษ์ไม่ค่อยดีนะครับเขาเรียกว่าเข้าฤกษ์เทสาตีนะครับเราต้องออกไปหาเงินนิดนึงเข้าไปเตลตาต้องไป ต้องเหนื่อยหน่อยในเรื่องของการดิวในลักษณะต่างๆนะแล้วตอนนี้ดาวก็ยังคงเดินถอยหลังนะครับส่งผลให้บางครั้งมันไม่เป็นอย่างที่เราหวังนะครับบางทีคิดว่าจะได้แน่ๆแต่ก็ถูกเลื่อนไปมั่งอะไรไปมั่งอะไรประมาณเนี้ยมันเลยทำไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะเพราะว่ายังดาวยังคงเดินถอยหลังเขาเรียกว่าพักองศาเนี่ยมันเลยส่งผลในเรื่องของความไม่แน่นอนเท่านั้นเองนะก็เลยทำให้ดีลงานสิบครั้งอาจจะได้สักห้าครั้งอะไรประมาณนี้นะก็ไม่ต้องซีเรียสก็ให้รู้ว่าเป็นมุมดาวไปเท่านั้นเองนะครับนะอ่ะนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะ เรามาดูดาวพระศุกร์กันนิดหนึ่งนะ ดาวพระศุกร์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีพฤษภนะครับเราจะเรียกว่าภพพันธุที่แปลว่าบ้านรถที่ดินหลักทรัพย์นะอีกภพเรือนหนึ่งในราศีตุลนะครับอันนี้ถือว่าดีดีเยี่ยมดีงามเลยนะครับเราจะเรียกว่าภพนะครับสุภะนะครับสุภะแปลว่าความเจริญก้าวหน้าอันนี้ถือว่า ถือว่าดีแบบดีแบบสุดๆเลยนะครับสุภะไปไหนนะครับดาวเรือนสุภะเนี่ยนะครับไปอยู่ในราศีธนูนะตั้งแต่วันที่เก้านะครับไปจนถึงนะครับสิ้นเดือนเลยเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีเนาะสุภะไปอยู่ในเรือนลาภะก็แสดงว่าไม่ขาดคนอุปถัมภ์ค้ำจุนมีคนคอยช่วยเหลือนะครับมีคนคอยแนะนำเกี่ยวเรื่องของการหารายได้เสริมในลักษณะต่างๆเนาะก็มีการสอนบอกเตือนอ่าลักษณะต่างๆและหรือเป็นช่วงที่เราเองเนี่ยเรียนรู้หาความรู้เพิ่มเกี่ยวกับเรื่องของช่องทางในการหาเงินในลักษณะต่างๆก็จะมีความตื่นตัวจะมีความแอคทีฟอะไรต่างๆก็ว่ากันไปนะครับทำให้เราเองเนี่ยสามารถที่จะประสบผลสำเร็จนะครับเกี่ยวเรื่องของการหาเงินหารายได้แต่ต้องหาเพราะว่าตำแหน่งนี้ดาวพระศุกร์ได้ตำแหน่งมหาจักรที่แปลว่านะครับยิ่งใหญ่รวดเร็วว่องไวนะครับคุณก็ต้องทำให้มันมีทำให้มันเป็นนะครับถ้าเกิดท่านใดทำงานประจำอยู่นะครับช่วงนี้ก็ควรที่จะเริ่มนะครับที่จะหารายได้เสริมในลักษณะต่างๆให้มันมีรายได้หลายทางนะครับตามศักยภาพของตัวเองตามช่องทางที่เราพอจะทำได้นะครับตามอาชีพของเราตามสายงานของเรานะครับอีกภพเรือนหนึ่งก็มาจากพันธุนะพันธุสุภะมีคนคอยผลักดันสนับสนุนเกี่ยวเรื่องของโอกาสต่างๆหน้าที่การงานต่างๆนะครับก็จะมีความโชคดีนะครับเข้ามานะครับได้มีโอกาสเลื่อนยศได้เลื่อนตำแหน่งนะครับปรับตำแหน่งในลักษณะต่างๆแล้วอันนี้ก็ถือว่าดีนะนะแล้วดาวเนี่ยด้วยความที่เขาแลกบ้านกันเราเรียกว่าอนุเกษตรสลับเรือนนะเลยส่งผลให้ดาวพฤหัสเข้มแข็งดาวพระศุกร์เข้มแข็งก็เลยส่งผลให้ชาวราศีกุมเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะมีความโชคดีนะครับมีคนคอยช่วยเหลือญาติพี่น้องช่วยเหลือนะครับแล้วก็ไปขอความช่วยเหลือใครอะไรยังไงในลักษณะต่างๆนะก็จะได้รับคำปรึกษาที่ดีในลักษณะต่างๆเนาะก็ยินดีด้วยนะครับยินดีด้วยนะครับดาวพระศุกร์นะครับที่อยู่ใน ราศีธนูเนี่ยระมัดระวังช่วงวันที่สิบสองถึงวันที่สิบสี่เท่านั้นเองที่เข้านวางพิษนะครับนอกนั้นก็ดีหมดนะครับวันที่เก้าถึงยี่สิบเข้าทริโทนะถือว่าเป็นเลิกขอเลิกเข้าหานะครับนะแล้วก็วันที่ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบเข้าฤกษ์เศรษฐีใหญ่หรือฤกษ์มหัทโนแห่งฤกษ์ฤกษ์ผลประโยชน์ร่วมนะครับแล้วก็จุดที่ให้คุณจะเป็นในวันที่สิบแปดจนถึงวันที่ยี่สิบนะเราจะเข้านวางปูเอกทำอะไรช่วงนั้นถือว่าดีถือว่าเฮงถือว่าปังนะครับก็ยินดีด้วยนะครับนะอ่ะนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูดาวพระเสาร์เนาะ ดาวพระเสาร์ท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีมังกรเราจะเรียกว่าภพวินาศวินาศแปลว่าความเสียหายอึดอัดใจไม่สบายใจกักขังจองจำขาดอิสรภาพนะครับวินาศทับลักษณ์ถ้าเป็นกาลกินีนะครับก็จะเกิดเรื่องไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะครับทำให้เกิดความเสียหายในลักษณะต่างๆก็ต้องพยายามอย่าประมาททั้งปวงนะไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับทำอะไรที่เรามีความรู้สึกไม่ถนัดทำอะไรที่เราไม่มั่นใจก็อย่าไปรับปากนะครับก็อย่าไปทำในสิ่งที่เราไม่ถนัดเพราะว่าคำว่าวินาศแปลว่าเสียหายนะครับที่อารมณ์คล้ายๆว่าเดินหมากผิดเพียงหนึ่งตัวล้มทั้งกระดานมีโอกาสเป็นไปได้สูงถ้าเกิดว่าคุณมีดาวพระเสาร์เป็นการกินีซึ่งดาวพระเสาร์เป็นการกินีเนี่ยจะส่งผลให้เราเครียดวิตกกังวลนะครับแล้วก็มีเรื่องต่างๆเข้ามานะครับทำให้เราเองบางครั้งก็นะครับทุกข์ในหลายๆอย่างนะครับพยายามสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมฝึกจิตนะครับนะปล่อยวางกับบางเรื่องนะครับก็จะช่วยได้นะครับนะอ่ะแต่ถ้าไม่ได้เป็นการกินีไม่เป็นไร นะเป็นทักษะอื่นเนี่ยอันนี้ถือว่าดีเลยนะครับเราเหมือนกับว่าจะเป็นคนละเอียดทำอะไรรอบคอบนะครับแล้วก็จะเป็นคนที่อึดอดทนนะครับจะประสบผลสำเร็จได้ด้วยความอึดอดทนและความเพียรพยายามนั่นเองนะถ้าไม่ได้เป็นการกินีถือว่าดีนะครับนะอ่ะต่อไปนะครับนะแล้วก็ข่าวดีก็คือดาวพระเสาร์นะครับไม่เดินถอยหลังแล้วนะครับหลังวันที่สามนะครับดาวจะเดินปกติแล้วก็จะเลยส่งผลนะให้เราเองเนี่ยไม่เจอเรื่องยุ่งวุ่นเข้ามาในชีวิตนะครับก็จะดีแล้วก็เข้าฤกษ์ดีด้วยเข้าฤกษ์เทวีเนาะซึ่งเป็นฤกษ์สะดวกสบายนั่นเองนะครับอ่ะต่อไปดาวพระเกตุอยู่เรือนกัมมะสวดมนต์ไหว้พระเป็นประจำนะครับจะช่วยวิถีชีวิตในลักษณะต่างๆได้แก้ไขปัญหาอะไรต่างๆนะพยายามสวดมนต์แผ่เมตตาเยอะๆแผ่เมตตาบ่อยๆนะครับติดขัดเรื่องไหนก็ท่องคาถาเรื่องนั้นติดขัดเรื่องเงินท่องคาถาเงินล้านติดขัดเรื่องศัตรูหนี้สินอะไรก็ท่องคาถาปลดหนี้นะครับอ่าเอ่อติดขัดเรื่องของ อะไรก็แล้วแต่ให้ท่องคาถาแนวๆตรงนั้นจะช่วยได้นะครับนะอ่ะนะครับยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามและท่านใดถูกใจมากเป็นพิเศษก็สามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุแก้วจะเรียนน้ำชากาแฟก็นะครับแล้วแต่สะดวกเลยนะครับตามรหัสพร้อมเพย์หรือจะเป็น Super Thanks อาจารย์ก็จะมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขรวยๆเฮงๆปังๆกับทุกท่านนะครับผมเกตุเก้าฮินดูทารอทสวัสดีครับ